สัมภาษณ์เสร็จได้อีกเพราะเดี๋ยวจะเอาไมค์ออกจะได้เตรียมตัว พี่ตีได้ไหมคะ โอเคงั้นพี่โรส
ไหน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 
ข้างล่าง
เอาไหมคะ
เอาเลยไหมคะพี่กล้วย
ไม่สามพี่
เอานะโอเค
โอเคเด็กๆเด็กเงียบเนาะเดี๋ยวเป็นทางพี่กล้วยนะโอเคจะได้ได้ยิน
เจ
อืม
กัน
ออฟ
ครับ
ออฟกันถาม
อุ้ยผอมลงมาเนี่ย
บ้าเอางานก่อน
อ๋อโอเคโอเค
เป็นงานคืนน้ำมันจบอีกครั้งกับคอนเสิร์ตของน้องในรอบปีนี้เนาะ
ครับ ครับผม
ครับ
ชื่อว่า
Baby 24/7 Concert ครับ
เออทำไมเป็นอะไรไม่ถึงเป็น Babii 24/7 คอนเสิร์ตครับ
เพราะว่าของเราก็คือเราอยากให้ทีมงานของเราเนี่ยเป็นแบบว่าเราเจอกันมอบความสุขแบบว่า
24 ชั่วโมงแล้วก็
24 ชั่วโมงเลยใช่
7 วันเลยก็คือแบบทุกวินาทีอยู่ด้วยกันเลยอะไรอย่างนี้เหมือนแบบว่าเราก็อยู่ด้วยกันมา8 ปีแล้วครับเราก็อยากจะมอบความสุขให้กับทุกคนอะไรแบบนี้ครับ
อืม
ใช่
อืม
แสดงวันนี้เราจะโชว์
อย่าง
24 ชั่วโมงไปเลย
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นมันก็จะเกินไปหน่อยครับ
ใช่ครับ
มันก็จะไม่ถึง24 ชั่วโมงแต่ว่าความสุขที่เรามอบให้หรือสิ่งที่เราตั้งใจทำมาเนี่ยมันเกิน24 ชั่วโมงไปแล้วครับ
เห็นว่าคอนเสิร์ตนี้มีส่วนร่วมกันด้วยว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แบบบ่งบอกความเป็นตัวเองด้วย
อืม
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็ ครับก็คือว่าเราก็ช่วยกันคิดโชว์ด้วยแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ย50%เนี่ยก็มาจากเบบีด้วยเพราะว่าพอเบบีรู้ว่าเราสองคนเนี่ยจะมีคอนเสิร์ตใช่ไหมครับเขาก็จะเริ่มแท็กมาใน
อืม
X แล้วว่าอยากได้โชว์แบบนี้อยากเห็นออฟกันทำอย่างนี้เราก็เลยประมวลทุกอย่างที่เบบีอยากได้เนี่ยก็เอามาใส่ในคอนเสิร์ตด้วย
ใช่ก็คือมา weight กันว่าเอ้ยเราของเราต้องประมาณนี้นะแล้วเราอยากเขาอยากเห็นอะไรจากเราเราจะรู้สึกว่าเออถ้าเราทำออกมาเนี่ยสิ่งที่ทุกคนอยากดูเขาจะได้ดูในสิ่งที่เขาอยากดูด้วยครับ
ใช่ ใช่
พอเห็นแล้วเป็นไงบ้างแต่ละแฮชแท็กที่แบบเขาติดมาให้เราอยากทำอันนี้อันนี้นี้ให้เขา
ดีจริงๆเขาก็ครีเอทีฟนะเขาก็เหมือนแบบว่าอ่ยากให้เราทำอะไรแปลกๆใหม่ๆแต่บางอันก็แปลกไปก็ไม่
ก็ ใช
เออ
ทำอะไรอย่างเงี้ย
เช่นอะไรแปลกๆคือเช่นอะไร
อะไร ก็บางอันที่เขาบอกว่าให้ทำไอ้นี่จริงๆอ่ะที่แบบเป็นจับตุ๊กตาจริงๆแล้วจับเขาขึ้นไปบนเวทีอะไรเงี้ย
เออ
เราก็พูดเล่นๆไงตอนนั้นแต่ว่ามันทำไม่ได้ครับ
เออ
มันแพง
ซึ่งมันจะมีในคอนเสิร์ตนี้
หน้า
อ๋อ
อ๋อแสดงว่ามีแล้วดูหน้ากันเริ่มหน้าแล้วคอนเสิร์ตหน้ามีอีกเหรอ
ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีครับแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบ feel ที่แบบว่า baby ชอบแล้วก็แบบว่าเออน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยที่จริงคอนนี้น่าจะครบรสอยู่นะใช่แล้วก็เลือกเลือกมาอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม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 
แต่อย่างครั้งก่อนก็คือครบรสมากเลยนะ
ครับ ครั้งไหนครับตอนเบลูก้าเหรอโอ้ตอนนั้นเบลูก้ามันทำอะไรได้เยอะไงมันเหมือนแบบคนสี่คนมันเล่นอะไรได้เยอะแต่ว่าคราวนี้เหลือสองคนก็
เออ
เออผมว่าเต็มที่ก็น่าจะได้เนี่ยแหละเต็มที่แล้วเพราะว่าวันนี้เราก็พร้อม100%แล้วครับมาเลย
อย่างเพลงต่างๆก็คือลงความคิดกันเลยไหมคะ
ใช่ครับเพลงต่างๆก็ช่วยกันเลือกครับใช่ช่วยกันเลือกว่าน่าจะเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าใครที่รู้ว่าถ้าสมมติว่ากันกับปะปีมีคอนเสิร์ตกันนะก็จะเป็นแบบว่าเน้นความ
ช่วยกัน อืม
joy ความสนุกอะไรเงี้ย
อืม ความม่วนน่ะแม่
ม้วนหนอ
แฟนคลับโยกแต่งหน้าแล้วนะ
ใช่
จริงเหรอ
ว่าวันนี้ต้องโยกแน่นอน
จริงเหรอ
เอาจริง
เออ
รู้ได้ยังไง
เออ
ฉันเดินจากข้างนอกมา
มันออกมา
เออเก่งเออพวกเธอ
ฉันโยกมากับเขาเลย
แฟนๆบอกว่า
เก่ง
ไม่
แฟนบอกว่า
สรุปมีแต่เพลงช้า
แฟนบอกว่าคาดหวังออฟกันเมรอนนะคะวันนี้
เมลอน
เมลอนไม่มี
สีได้ไงสีได้อยู่
อ่า
สีได้สีได้ไง
แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวร่อนเองเดี๋ยวร่อนเอง เมย์ไม่ต้องร่อนเดี๋ยวออฟร่อนเอง
อ่า
ครับผม ตายแล้วกูครับผม
จริงๆมันยากไหมเพราะว่ามันคอนเสิร์ตมาเรื่อยๆทุกคู่กันมันต้องคิดใหม่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยากนะ
ยากยากยากครับหาอะไรแปลกๆใหม่ๆยากยากมาก
เอาจริงๆ ตอนประชุมอ่ะกันไม่ค่อยพูดเลย
เพราะว่า
อืม
แบบวีจะเป็นคนพูดแล้วกันจะค่อยนึกออกทีหลังแบบว่าถ้าสมมติอยากทำอันนี้จะค่อยแบบวันประชุมอาจจะนึกไม่ค่อยออกอะไรเงี้ยเออค่อยมาแบบเสริมๆทีหลังตอนนึก
อือหือ
แล้วการมีแย้งไหมเวลาปรับปีพูดมาว่าอันนี้ไม่น่าจะไหวหรือว่าเอออันนี้ซื้อ
ได้อะไรเงี้ย เขาไม่ค่อยพูดอันไหนที่แบบไม่ค่อยไหวอะไรเงี้ยใช่
ก็พูดความเป็นไปได้ซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันเกินไปเช่นตอนแรกโอ้ยพี่อยากหมุนคนดูอ่ะเราเคยแต่เห็นแบบหมุนเวทีหมุนคนดูได้ปะ
ใช่
360 องศา
เออ
ทั้งฮออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกมึงบ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อย่างนี้เหรอ อ่ะของการเนี่ยจะนำเสนออะไรไปบ้าง
ก็เรื่องว่าพวกซีนต่างๆว่าอยากได้เป็น
อืม
feel ประมาณนี้อยากให้เห็นออฟกันยังไม่เคยมีแบบนี้อยากให้ลองทำแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแค่ประมาณเนี้ยครับ
อยากให้ภาพแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความแบบปีหลายคนก็เป็นห่วงกระดูกกระเดี่ยวเราว่าเราไป
ใช่
ไม่ตายแล้ว
ไหวไหม เมเท่ห้าเพลงแรกหรือว่ายังไง
ไม่ต้องห่วงน้องค่ะห่วงหนู
อ่ะแล้วหนูเป็นไงหนูไหวไหม
ก็ได้ยังไงก็ได้ครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราต้องทำให้ได้แล้วก็ช่วงนี้เราก็ไปฟิตเนสแล้วก็ยืดพิลาทงพิลาทิสเอา
โอ
กระดง้กระดูกอะไรอย่างเงี้ยต้องยืดนิดนึง
ฟิตซ้อมเต็มที่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับเราก็อยากให้ทุกคนมาแล้ว joy มากที่สุดไงอืม
มันจะจอยแน่นอนเพราะว่าคือชื่ออะไรแขกรับเชิญ
อ่
ครับ
เออ
า ใช่เพราะแขกรับเชิญของเราเนี่ยมีทั้งโฟร์โฟร์แล้วก็
<laughs> ครับ
LYKN ทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็มีนีโออังเปาอีกอะไรเงี้ยกันว่าทุกคนเนี่ยกันหลังจากเราได้แบบ
อืม ใช่
run เมื่อวานแล้วเราเห็นเลยว่ามันสนุกอะไรเงี้ย
อือฮึ ใช่ใช่เพราะว่าตอนแรกตอนซ้อมใหญ่อะครับที่ตึกอะไรอย่างเงี้ยเราก็มองภาพไม่ออกว่าเอ๊ะมาบนเวทีแล้วมันจะจอยกันได้ยังไงวะแต่พอเมื่อคืนได้มา run แบบทุกคนรวมกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันออกมาแบบ เลิศในความคิดเรานะเลิศ
จุดขยายนิดนึงต้องไปต้องเป็นแขกรับเชิญกลุ่มนี้เออเขา
เขาเหล่านี้เออ
อ๋อเริ่มแรกเลยนีโออ่างเปาครับเราเล่นซีรีส์ด้วยกันก็คือ
อ๋อ
Cooking Crush นะครับผมมันก็มีความสัมพันธ์กันแล้วก็เหมือนเป็น ทำไมมันอะไรอะไรครับก็เหมือนแบบเรารู้จักกันแล้วก็แบบอยากพาน้องขึ้นมาบนเวทีครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกของอ่างเปาด้วย
ใช่
คนที่สอง
ส่วน
โฟร์
โฟร์เนี่ยเราที่จริงเราก็เจอโฟร์เนี่ยที่ตึกบ่อยอยู่แล้วแล้วก็มีช่วงที่กันน่ะไปต้องไปทำงานที่ญี่ปุ่นแล้วเหมือนมันแบ่งวันกันอะไรเงี้ยเราก็อยู่กับโฟร์บ่อยแล้วเราก็เล่นกับน้องบ่อยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากให้น้องเนี่ยมาอยู่เป็นแขกรับเชิญของเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
อือหือ อืม อือหือ ส่วน LYKN เนี่ยมาเพื่อให้คอนเสิร์ตเนี้ยดูเป็นคอนเสิร์ตจริงๆเพราะว่า performance ของน้องๆเขาการเต้นการร้องของน้องๆเขามันทำให้คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยดูเต็มขึ้นแน่นขึ้น
เพราะว่าใช้ชื่อคำว่าคอนเสิร์ตไม่ใช่ fan meet แล้ว
ใช่ไงพอมันมีคำว่าคอนเสิร์ตไข่วะไข่วะ
เออ
ออนไลน์แค่มันครบสุด
อ๋อ
ครับผม
ใช่เขาแบบเต้นเก่งร้องเก่งกันทุกคนอะไรเงี้ยครับ performance ดี
ก็ต้องเป็นน้อง มาพยุงพวกพี่
ไม่ใช่ว่าพวกพี่จะเต้นฉ่ำกับน้องด้วย
ใช่ครับ
เออ
ก็ว่าตอนนั้นก็แบบว่าบอกวิลเลียมไปวิลเลียมถ้ามึงร้องแล้วพวกกูลงเลยได้นะ ยาวๆลงเลยได้นะแล้ววิลเลียมปิดไปเลย
ก็เลยจะไว้แบบสุดท้าย
อ๋อก็คือให้อะไรแค่คือเมดเล่เราได้เลย
ใช่ ใช่แบบวิลเลียมมึงปิดเลยได้นะอย่างเงี้ยแต่ว่าวิลเลียมก็เกรงใจเราครับแล้วก็ยังให้เกียรติเราอยู่ก็บอกไม่ได้พี่ไม่ได้ ครับ
สุดๆเหมือนกันแล้วมี
ครับ
spoil ได้ไหมว่าเดี๋ยวแฟนๆหลังจากนี้จะได้เห็นอะไรบ้างในคอนเสิร์ต
เอาจริงๆแล้วในคอนเสิร์ตนี้จะเห็นอะไรบ้างก็จะเห็นภาพของเราสองคนเนาะแบบว่าประมวลว่าเออมันจะมี
อืม
ยึดหลักของการเป็นFamily Mart อะเนาะเออใช่
เป็นมินิมาร์ทเป็นมินิมาร์ทครับผมก็เหมือนแบบแจกจ่ายความสุขให้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องมีท่านี้ด้วยแน่นอนนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆท่าเลยที่ทุกคนแบบว่าอยากดูอะไรอ่ะผมว่าทุกคนน่า
ใช่ นี่เออ เออ
จะได้ดูในสิ่งที่ตัวเองอยากดู
ใช่ใช่
อ่ะแล้วอย่าง LYKN เนี่ยเขาชอบตีลังกาอะไรพวกนี้กันวันนี้ออฟกันตีลังกา
ครับ
วันนี้ออฟจะตีค่ะ
เอา
ใช่ครับ
แล้วกันก็ต้อง
ไม่รู้ว่าตีไหวไหม
ผม ถ้า LYKN ตีลังกาผมจะตี LYKN อีกทีนึงครับเพราะว่าไม่ไหวครับไม่ห่วงกูด้วยนิดนึงนะฮะ
ก็ปล่อยเขาตีไป
อะไรนะปล่อยให้เขาตีไปเดี๋ยวให้เขาสอนเอาว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับอย่าลองดูลองดู
เออ
ไม่จริงๆการเดินทางของออฟกันค่อนข้างยาวนานเหมือนกันเนาะ
8 ปี
ใช่ครับ
8 ปีแล้วเป็นไงบ้างที่แบบโอ้โหแฟนคลับยังเหนียวแน่นขนาดนี้พี่ออฟกัน
ครับ ใช่ เราโชคดีมากกว่าครับที่แฟนคลับยังอยู่กับเราถึงตอนนี้นะครับแล้วก็เหมือนแบบว่า <laughs> มันโชคดีอ่ะมันรู้สึกว่าโชคดีที่เราเกิดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย พูดอ้าวถ้าสมมุติว่าไปเทียบกับเด็กสมัยเนี้ยสู้ไง
อืม
สู้เด็กยังไงยากเหมือนกัน
ไม่เราความมาเที่ยวเราอาจจะสู้ได้แบบว่าตอนนั้นเราเกิด อะไรวะ
ยังไงยังไงนะกัน
ก็หมายถึงว่าตอนนั้นน่ะเราเกิดตอนนั้นใช่ไหมแต่ถ้ามาเกิดตอนนี้อ่ะเราก็จะสมมุติเราก็จะได้เรียนนู่นเรียนนี่มาเราก็จะสู้ได้
อือหือ ใช่เราก็อาจจะแบบได้ศึกษาอะไรเพิ่มเติมมาตั้งแต่สมัยตอนเด็กๆเพราะว่าตอนเด็กๆต่อเน็ตเรายังเอียนอาร์เอียนอาร์กันอยู่เลย
เออ
หรือไม่จริงพวกพี่ๆของจริงล้วนๆเอาเหรอใช่ใช่ใช่
แต่ตอนกันเกิดมามันเน็ตดีแล้วนะ
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
เพราะว่ามัน8 ปีมันยาวนานเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ อ๋อเราโชคดีครับแล้วเราก็รู้สึกดีที่เราทำงานด้วยกันมาแล้วไม่มีแบบการทะเลาะกันเลยอะไรเงี้ยครับแล้วมันมีแต่สิ่งที่ดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆปีครับก็ดีใจมากๆที่คู่เราออกมาแล้วมันเป็นแบบเนี้ยครับอืม
ครับ
แล้ว8 ปีกับ แฟนคลับเออเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็กัน จำได้เลยว่าวันแรกที่เราแบบว่าบวงสรวงกันหน้า
นาตึกแกรมมี่
แกมมี่อะไรเงี้ยก็ยังเป็นแบบว่าไม่กี่คนเองอะไรเงี้ย
10 คนมั้ง12คน 13คน
แล้วก็แบบมาถือป้ายอะไรเงี้ยออฟกันอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มีคอนเสิร์ตครั้งที่2ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็รวมเบบีก็ดีใจมากๆขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่สนับสนุนเราสองคนแล้วก็ยังรักเราสองคนนะครับดีใจมากๆเลยครับ
คอนเสิร์ต
จริงๆพูดเธออีกหนึ่งเรื่อง ไม่จริงๆพูดเธออีกหนึ่งเรื่องคือเวลาแบบทำอะไรมันเป็นมีมเหมือนกันนะคะ
ครับทำอะไรเหรอครับ
มี
เวลาไปไหนมาไหนทำอะไรมันก็จะเป็นมีมตลอดเลยนะคะพูดเนี้ย
เมื่อกี้ที่สวัสดีอะเหรอครับ
เมื่อกี้
อ๋อผม หยุดตัวเองไม่ได้ที่จะเป็นตัวเองแบบเนี้ยครับมันยากอ่ะเออก็เลยพออาจจะ ชอบมั้งครับ
เออ
ไม่ก็เกลียด ครับ
ยังตอนนี้ใน TikTok ใน Safe House ยังมีเป็นมีมเลยนะคะ
อย่างของการอ่ะจำนะ
อันไหนนะ
เกงเขียวน้องเกงเขียว
เวลามันจะมี เวลากางเกงแล้วเดินอย่างเงี้ยเดินมองอย่างเงี้ย
เอาเวลามีแบบว่าดราม่าอะไรขึ้นมา
เวลามี เนี่ยมันเผือก
ใช่
เราเดินอย่างนั้นส่วนของพี่ออฟลากเก้าอี้มานั่ง
มันก็จะมีอย่างเงี้ย
ใช่
ดู
ใช่พอเขามาดูเสร็จปุ๊บผมก็
ลากเก้าอี้มานั่งดูเอาของกันก่อนการรู้สึกยังไงกับภาพเขาตรงนั้น
ก็ เอาไปใช้ได้ครับ ไม่แต่ว่าก็แต่ว่าตอนนั้นนะเหตุการณ์จริงๆเลยอ่ะคือว่า อยู่ใน safe house แล้ว
อืมแล้วไม่รู้ว่ากล้องไหนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่รู้ว่ากล้องไหนพอเขาจะบอกว่าถ้าสมมติกล้องไหนมาเนี่ยมันจะมีแบบไฟแดงๆขึ้นอะไรแบบเนี้ยกันก็เลยแค่ อยู่ไหนนะไฟแดงๆมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยคนก็เลยตัดใช่กันหาไฟแดงอยู่ว่าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
แล้วถ้าพี่ให้ทำตอนนี้การทำได้ไหมทำ
ทำได้นะก็นี่
สีหน้ายังไงอ่ะ
สมมติกล้อง
เราเป็นนักแสดงอ่ะชิงนาฏราชอ่ะ
ไหนนะ อีกคนนึงนั่งเก้าอี้เลยอีกคนนึงนั่ง
แล้วทำไมผมไม่เป็นอย่างนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แล้วเราเข้าใจไหมกับการที่เขาเป็นตัวแทนชาวเผือกของชาว
ก็เป็น
เช้าเผือกเลยเหรอครับ
ท้องเผือกไง
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแน่นอนเราลากเก้าอี้มานั่งรอเรา
เออ
อย่างเงี้ย
สายสืบแล้วกัน
เรารู้สึกไงว่าเราเป็นตัวแทนตรงมีมตรงนี้ทุกครั้ง
ใช่ ก็
ดีใจไหมดีใจอ่ะ
ไม่เอาจริงๆมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะเพราะก็ไปเอามีมเราไปใช้มันก็ได้แล้วสมมติมีดราม่าไหนมาก็จะได้มีหน้าเราอยู่ในนั้นด้วย
อ่า ฮะ ใช่ใช่ จริงเราก็ติดไปในทุกดราม่าเลย
ใช่
เราแนะนำตัวเองไว้เลยไหมเขาจะได้สงสัยว่าเอ้ยน้องกางเกงเขียวคนนี้ใคร
คือ
อ๋อ
แนะนำไว้ไหม
สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับน้องกางเกงเขียวนี่คือกันอัดนะครับ
ตอนนั้นไม่เกิดนานยังปีไหน
อู้นานแล้ว
โอ้ยกี่ปีแล้ววะ
ซีซั่นสองปะซีซั่นสองซีซั่นสามประมาณ
โควิดป่ะช่วงนั้นเนาะอืมนาน
ใช่ครับ
แล้วอย่างของพี่ออฟลากเก้าอี้มาทำอะไรครับ
นานแล้ว เอามานั่ง <laughs> ผมก็มานั่งดูเห็นเขาเล่นเล่นกันผมก็เลยมานั่งเล่นดูเขาเล่นครับเพราะว่าผมไม่ไหวแล้วตอนนั้นผมก็เลยแบบเออเหลือแค่นั้นอ๋อแล้วก็มีอีกอันนึงอีแต่งตัวเบาๆหน่อยอะครับ
อ๋อ
กับอีเตใช่ป่ะอันนั้นอะเออก็แบบว่าวันนี้แต่งตัวเบาๆหน่อยก็ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันครับ
แต่ก็อยู่ได้เป็น
เออตำ
จากวันนั้นจนวันนี้ก็ยังอยู่และอยู่ต่อไป
ยังอยู่ครับ ไม่เข้าใจ ยังอยู่ป่ะยังมีป่ะ
ยังมีอยู่นี่ก็ถึงถาม
จริงๆเราซีเรียสไหมหรือว่าเรารู้สึกยังไงกับ
โคตรชอบเลยครับให้ทุกคน เอาเลยเอาเลยทุกคนไปใช้ได้เต็มที่เลย
เออ
ครับ
แล้วจริงๆการเป็นยังไงมาถ้าอยาก
กันว่าเอาไปใช้ได้ครับไม่ซีเรียสเลย
ไม่ลิขสิทธิ์
ไม่มีลิขสิทธิ์
ไม่มีใช้ไปเลยใช้ไปเลย ฝากโฆษณาให้ด้วยแล้วกันขอบคุณครับ
น้องการเห็นทุกทีที่เวลาเขาจะแบบว่าเอ้ยดารานักแสดงที่แบบว่าแสดงดีอะไรเงี้ยต้องมีชื่อกันอรรถพันธ์มาทุกครั้งเลยล่าสุดก็ยังมีอีกอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับคำถาม
ขอบคุณเอาจริงๆก็ที่จริงก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันที่แบบว่าชื่นชอบในการแสดงของกันนะครับ แล้วก็ดีใจทุกครั้งที่แบบว่าทุกคนชมหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ก็จะพยายามมีซีรีส์เรื่องไหนก็จะพยายามทำเต็มที่แล้วก็จะทำพัฒนาตัวเองให้ ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ
นี่
แต่สุดท้าย
ครับ
บัตรสตรีมมิ่งยังมีอยู่
อ้าวแวะมาก่อนแวะมาก่อนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็ใครที่ไม่ได้มาวันนี้นะครับ ก็สามารถดู live streaming นะครับ ผ่านแบบว่าโทรศัพท์หรือว่าอะไรของพวกคุณได้เลยนะครับ ผมก็ซื้อได้เลยที่ Thai Ticket Major นะ
ใช่นะครับ แล้วก็จะได้เห็นมุมภาพต่างๆ แล้วก็จะได้เห็นขวดนมยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันว่า
ใช่ครับคาดว่าวันนี้จะมีบันทึก Guinness Book นะครับสำหรับขวดนมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ
นะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
กูพูดคำนี้ไม่ถูกอ่ะ
insert นิดนึงจ้า
เมื่อวานมีเตกับ
ขิงว่า
ว่า
อะไรมันสับอะไรนะอะไร
ปึ้งเหรอ
ปึ้งนะอะไรนะ
อ๋อ อะไรนะ มุสาวาปึ้ง อ๋อมันเป็นเพลงใช่ปะ
มุสาเหรอ มุสาว่าปึ้ง
มุสาวาปึ้ง
มุสาวาปึ้ง ออฟกันปึ้ง ปึ้ง
เออ
เดี๋ยว insert เสร็จจะขอเก็บเก้าอี้นะคะ เดี๋ยวจะได้ถ่ายภาพนิ่งเนาะ
อันนี้เก็บเลยได้ไหม
เก็บเลยนะ